สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่ที่ผาพญากูปรีนะครับ น่าจะเมื่อคืนแคมปิ้งอยู่ด้านล่างนะครับ ที่หาดเจ้าสำราญ <laughs> อันนี้ขึ้นมาก็มาเจอหมอกครับ เห็นไหม หมอกมันมีละอองฝนนะครับ มีฝนตกลงมาก็เลยหมอกคุมเลยตอนนี้นะครับ โอ้โห <laughs> หมอกครับหมอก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 ครับ วันนี้มาเจอหมอกแต่เช้าเลยครับ โอ้นะครับ ถือว่าโชคดีนะครับวันนี้นะโชคดีมากๆเลยครับ โชคดีมากๆเลยนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ผาพญากูปรีนะครับ เช้านี้ เกิดเอฟเฟกต์นะครับ มีหมอกขึ้นปกคลุมเต็มหมดเลยครับ <laughs> เออโอเคโอ้สุดยอดสุดยอดครับ สุดยอดเลย นะ หมอกขึ้นเต็มเลยครับ โอ้นะครับ ได้มาเจอหมอกแล้ว เช้านี้นะครับ หมอกขึ้นปกคลุมหมดเลยครับ มองไม่เห็นด้านล่างเลยนุ่น นะ มองไม่เห็นด้านล่างเลยครับ เมื่อวานเนี่ยถ่ายทอดไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ยังเห็น สว่างแจ่ม เลยวันนี้มองไม่เห็นเลยครับ หมอกขึ้นปกคลุมหมดเลยครับ มันมีฝนตกมานะอองฝนนะครับ ทำให้เกิดหมอกปกคลุมไปหมดเลยนะครับ เห็นไหม โอ้ไอหมอกนะครับ ไอหมอกขึ้นปกคลุมเลยนะครับ อืม โอ้ สดชื่นครับ โอโซนยามเช้าเช้านะครับ สดชื่นสดชื่น มารับโอโซนยามเช้านะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สดชื่นมากเลยนะครับ เย็นสดชื่น หายใจได้โล่งเต็มปอดเลยนะครับ โอ้